กองสี่หมู่บ้านเนี่ยเจ้าสี่สถานเนี่ยเจ้าก็คือบ้านหลวงบ้านดอยบ้านทุ่งพึ่งและก็บ้านปลาค้าใหม่นะเจ้าตอนนี้สายน้ำทิศตะวันตกรอสายน้ำทิศตะวันออกอยู่นะเจ้าสายน้ำทิศตะวันออกกำลังเคลื่อนขบวนมานะอยู่นะเจ้าเนอรอ
การกล้อง
ตอนนี้สายน้ำทางทิศตะวันตกกำลังฟ้อนล้ออยู่นะเจ้าสายน้ำทิศตะวันตกกำลังฟ้อนล้อเจ้าซ่อนล้อกับสายน้ำทิศตะวันออกเจ้า
ตอนนี้ว่าอยู่ตรงเพศนะครับ ซ่อมพอกันครับพร้อมพอกัน ของสายการกล้องครับ
แต่ตอนนี้
ถ้าชื่นใจครับ
ตอนนี้สายน้ำทางทิศตะวันออกนะเจ้าเคลื่อนขบวนมานะเจ้าเกือบจะถึงวิหารวัดหลวงแล้วนะเจ้า
เยาวชนครับมีส่วนร่วมนะครับ รักษาศิลปวัฒนธรรม จังหวัดน่านเฮาได้รับ เอ่อเป็น เข้า มีส่วนร่วมนะครับ เราอยากสืบสานวัฒนธรรม ของเมืองเฮาเนี่ยสู่สังคมโลกนะครับตอนนี้เมืองน่านเป็น เมืองหนึ่งใน หลายๆเมืองนะครับ ที่เป็นเมืองสร้างสรรค์ของ วัฒนธรรมของ ยูเนสโกนะครับ ของขบวนเอามาจบกันแล้วครับเดี๋ยว
ดาวตอนนี้จบกันแล้วเขาก็คงจะ
ครับ
แตกแยกไปนะเจ้าแยกกันไปกำลังได้ขบวนก็จะเข้าไปต่อนะเจ้าตอนนี้มาบรรจบกันเรียบร้อยเป็นตัวที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า
ครับ
ในเจ้าแม่วิหารวัดหลวงของเขานะเจ้า
เชิญ
สำหรับ
ไหลเข้าใน พระวิหารได้เลยนะครับ
สำหรับคนที่ถือผ้าไตรบ้านเฮานั่น
ของ ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยแปดสิบเอ็ดพรรษาเชิญในพระอุโบสถเลยนะครับ ขบวนกฐินแล้วปัจจัยทั้งหลายนะครับ ตอนนี้กฐินสามัคคี สามหมื่น วัดนะครับของศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยแปดสิบเอ็ดปีนะครับ จะทอด ทั่วประเทศนะครับ สามหมื่น วัดนะครับปีนี้ วัดหลวงนะครับอำเภอบ้านหลวงได้รับ
เจ้าสำหรับกฐินนะเจ้าผ้า กฐินคนที่ถือกฐินกันแล้วนะเจ้า
ผ้ากฐินเชิญด้านในเลยครับ
ตามตามตามสุราษฎร์มาเลยนะเจ้าคนที่ถือกฐินนะเจ้ามาเลยนะเจ้าเข้ามา
ไรกฐิน
เข้ามาฟังทางทิศตะวันทางฝั่งซ้ายมือนี่เลยนะเจ้าเข้ามานี่เลยขออนุญาตนะเจ้าขอทางหน่อยนะเจ้า
เจ้าภาพกฐินเชิญในวิในวิหารเลยนะครับเนาะเปิ้นมีโต๊ะสำหรับท่าน
ตอนนี้ก็มีการโปรยทานกันนะเจ้า เจ้าเจอเลยเจ้าเข้ามาด้านนี้เลยเจ้ากฐินอ๋อก็จะเดินวัดเดินแวดก่อนนะเจ้าเนาะเดินแวดวิหารก่อนนะเจ้า
เออเปิ้นจับพระทักษิณอีเนาะ
ลืมไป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 พระทักษิณก่อนลืมไปอ๋ออย่าไปนะเจ้าพิธีกรลืมไปเจ้าต้องเดินจะประทักษิณแวดวัดก่อนนะเจ้าแวดวัดก่อนสามรอบนะเจ้าเนาะแล้วถึงจะมาเข้ามาในวิหารได้นะเจ้า
จะรอบวิหารสามรอบ รอบวิหาร สามรอบพระทักษิณก่อนนะครับเนาะ
ตอนนี้เปิดโปรยทานกันแล้วนะเจ้าเนอะใครจะมาเก็บเหรียญโปรยทานก็มาได้เลยนะเจ้า เก็บเหรียญโปรยทานก็มาเก็บได้นะ ตอนนี้เรารอสักครู่ก็ได้จ้ะเนาะหมดแล้วยังหมดแล้วยังเหรียญโปรยทานเอาหมดละ จ้า เอาหมดแล้วล่ะเจ้าเดินแบกหลอกวัดก่อนเจ้าเดินหลอกเดินหลอกวัดก่อนเดินหลอกวัดก่อนเดินหลอกวัดก่อนเจ้าเดินหลอกวัดก่อนนะเจียนเดินหลอกวัดก่อนเดิน หลอกวัด
เดินรอบวิหารก่อนนะครับพระทักษิณรอบพระอุโบสถสามรอบนะครับ
เจ้าตอนนี้นะเจ้าเดิน ประทักษิณรอบวิหารนะเจ้าจำนวนสามรอบ
น้องๆขยับหน่อย
ตอนนี้ผ่านไปรอบที่หนึ่งแล้วนะเจ้ารอบที่หนึ่งแล้วนะเจ้า
เสี่ยงโชค เหรียญโปรยทาน ของพระโปรยลงมาครับ
ตอนนี้เจ้าภาพ กฐินของเราจะมาจาก เจ้ารอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะเจ้า สำหรับคนที่บอกว่าเดินบ่ไหวแล้วนะเจ้าเลยเอาเข้ามาในวิหารเอาไปวางข้างในก่อนก็ได้เลยนะเจ้า แต่สำหรับคนที่ว่าแข็งแรงอยู่นะเจ้ามันต้องครบสามรอบนะเจ้าเจ้าคนที่บอกว่าบอกพ่อเรือก็ จะมาวางก่อนก็ได้นะที่ครบสามรอบหรือยังเจ้า เจ้าเอาเข้าไปวางนะเจ้าเดี๋ยวไปวางเจ้านั่งใต้มือเจ้า เอาไปวางแล้วก็